สวัสดีค่ะ มาดามจินพากินพาทำมาแล้วจ้า มื้อนี้สิพามาชมสวนเด้อค่ะเด้อ สวนบักหุ่งค่ะ มะละกอค่ะ มะละกอค่ะ บักหุ่งค่ะ ดกดกพี่น้องค่ะ มาชมสวนค่ะ ลุงดมฟิชชิ่งค่ะ สวนเพิ่นค่ะ เพิ่นเฮ็ดเกษตรผสมผสานค่ะ ปลูกดอกดาวเรืองค่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ
ว่า
ต้นบักหุ่งค่ะ สวนบักหุ่งเพิ่นค่ะ
เอามาติล่ะ
ดกแฮงค่ะ บักหุ่งค่ะ เกษตรพอเพียงค่ะ
โอ้ดอกคักเด้เนี่ย
เบิ่งค่ะ มาชมสวนเพิ่นค่ะมื้อนี้ สวนบักหุ่งค่ะ ดกพี่น้องเบิ่งบ่ มาสมาโพดเด้อพี่น้อง บักหุ่งหยังสมาหลายสมาดกคักแท้ค่ะ เบิ่งจากเงาจากอันนี้มันขึ้นมา เป็นตั้งแต่เงาค่ะ เพิ่นเงามันเพิ่นว่าเพิ่นได้ เอาไปเฮ็ดสังฆทานค่ะเอาไปตำ
ต้นแรกนี่พันฮอลแลนด์อยู่ต้นแรก
ไปสังฆทาน เอาไปทำ ส้มตำ ทำโรงทาน บักหุ่งค่ะ ดกแฮงค่ะพี่น้อง โอ้ย สมาโพดแต่บางหน่วยมันค่ะ
ป๊าดบักฮวงซื้อโพดคือพ่อแท้
อยากได้ไป ไว้อยู่บ้านเด้พี่น้องจัก 2-3 ต้นค่ะ ยกไปไว้เลย เป็นตาอันซ่อนแฮงค่ะ อันนี้บักหุ่งผูบ่ค่ะนี่ ดอกมันก็กินได้เลยค่ะ ดอกบักหุ่งค่ะ เอาไปผัดค่ะ แซ่บค่ะ เคยกินบ่คะพี่น้องคะ ทุกท่านเคยกินไหมคะ เพิ่นปลูกต้นบักหุ่งไว้ค่ะ เต็มเลยค่ะ สวนเพิ่นมีบักหุ่ง บักมี่ บักนาวค่ะ หลายอย่างค่ะ เพิ่นปลูกไว้ บักพร้าวค่ะ บักพร้าวน้ำหอมค่ะ บักม่วง บักพร้าวเพิ่นก็หลายหลายพี่น้อง ผักกะแยงเพิ่นก็ปลูกไว้ค่ะ
ซื้อยามใดไปปลูกบ่ยังจักเทื่อ
นี่งามขนาดเลยค่ะ ขอถามสูตรนำเพิ่นอยู่ค่ะ ปลูกแนวใดจั่งบ่ตาย ปลูกไว้ยามใดมีแต่ตายค่ะ เบิ่งผักกะแยงเพิ่นก็สมางามคักแท้
แต่ว่ามีดินแม่นบ่ ดินอยู่ใต้เนาะ
ดอกไม้ก็สวยจ้าดอกไม้เพิ่นงามงามค่ะ
บ่
ดอกไม้ ดอกชบาบานชื่น
สมงาม
ต้นหยังน้อนี่น้อ ต้นบักกอกน้ำก็มีค่ะ
มาปลูกค่ะ
กอกบ้านคือกอกน้ำพู้น บักพร้าวเพิ่นค่ะ นี่เจ้าของสวนค่ะ
เพิ่ง
เจ้าของรีสอร์ท
มอนอยู่
ลุงดมฟิชชิ่งค่ะ เพิ่นมีรีสอร์ทให้เช่านำเด้อค่ะ ไผสิมาพัก
ตาเอ๋ตาเอ๋
ไผสิมาตกปลาค่ะ น้องหมา น้องหมาทำอะไร
อุ้ยดอกแห้งบักนาว
บักนาวเพิ่นก็ดกขนาดค่ะ ใครต้องการที่พักค่ะ มีนะคะ ลุงดมฟิชชิ่งค่ะ เบิ่งบรรยากาศค่ะ สวนลุงดม
มีบ่อปลาให้ตกด้วยจ้า ไผสิมาพักผ่อนเด้อค่ะ วันหยุดค่ะ วันปกติก็ได้ค่ะ
เกษตรอินทรีย์ค่ะ ปลอดสารค่ะ เพิ่นใส่ปุ๋ยคอกค่ะ ปุ๋ยขี้งัวค่ะ เพิ่นเลี้ยงงัวนำค่ะ เกษตรครบวงจร เบิ่งบักนาวค่ะ ดกขนาดเลยค่ะ คิดเห็นราคาแพงๆ เนาะค่ะเนาะ แต่ออนซอนเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ราคาถูกค่ะ บักนาว ถูกแฮง มา มาค่ะ มาเบิ่งสวนดอกดาวเรืองจ้า งามมากเลยค่ะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นใส่ปุ๋ยคอกค่ะ ปุ๋ยขี้งัวค่ะ ปุ๋ยอินทรีย์ งามค่ะพี่น้องค่ะ กำลังจะออกดอกค่ะ ดอกใหญ่แฮงค่ะ ท่อฝ่ามือนี่ค่ะ เบิ่งพี่น้องกำลังออกดอกค่ะ ดอกละ 2 บาทค่ะ ตัดขายค่ะ ใครต้องการนะคะ เอาไปไหว้พระค่ะ สวยงามมากเลย กำลังออกดอกเต็มเลยจ้า วันนี้พามาชมสวนดาวเรืองค่ะ ดาวเรืองเหลืองๆ สวยๆ กำลังออกดอกเต็มเลยค่ะ งามๆ ค่ะ มันถืกฝุ่นถืกปุ๋ย ฝนก็ตกลงมาใส่ค่ะ ปลูกหลายเติบอยู่เด้ค่ะ มันสิเป็นงานบ่ งานสองงานพุ้นบ่จักค่ะ เพิ่นปลูกอยู่นี่ กว้างเติบค่ะ ข้างๆ เพิ่นก็ปลูกบักนาวค่ะ ปลูกบักนาว สวนเกษตรผสมผสาน ครบวงจร มีแต่ดอกใหญ่ๆ นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องด้วยนะคะ ให้มาดามจินพากินพาทำด้วยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆ ค่ะ เอาไว้คลิปหน้านะคะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนค่ะ เราไปดูดอกดาวเรืองกันต่อเลยค่ะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กด Subscribe ให้ด้วย เอาไว้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน ขอบคุณที่รับชมนะคะ